ที่ร้านแซ่บอีสานของประเทศญี่ปุ่นนี้นะครับคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายโอซาก้าได้รับกิจนิมนต์จากกัลยาณมิตรนิภารัตน์ศรีชนะ เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญในการถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน เนื่องในวาระโอกาสทำบุญร้านแซ่บอีสานครับโดยท่านประธานบุญพิธีครับกัลยาณมิตรนิภารัตน์ศรีชนะจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทุกท่านร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าในโอกาสนี้พระมหาจำรัส ภัสรญาโณครับท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพสาธุชนร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นสาธุชนนะครับร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม คณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีนะครับแล้วก็ได้มีการเจริญพระพุทธมนต์รวมไปถึงรับน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งคณะท่านประธานยังได้มีโอกาสร่วมกันนะครับรับฟังธรรมเทศนานะครับในเรื่องความสำคัญของการทำบุญและการอุทิศส่วนกุศลให้แด่เจ้าภาพ แล้วก็รวมไปถึงสาธุชนชาวไทย ชาวกัมพูชา แล้วก็ชาวญี่ปุ่นอีกด้วย นอกจากนี้นะครับยังได้รับของขวัญที่ระลึกเนื่องในโอกาสเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศของการรวมชาวไทย ชาวญี่ปุ่น ที่มีความรักความศรัทธาในพระพุทธศาสนามาร่วมกันประกอบบุญญกริยา เป็นบ้านกัลยาณมิตรเป็นร้านกัลยาณมิตรที่มีแสงสว่างที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ อนุโมทนาบุญกับร้านแซ่บอีสานนะครับ